วันนี้มีโครงการใหม่มาแนะนำค่ะ Midtown ศรีราชานะคะ บ้านกลางเมืองที่จะทำให้เราได้ใกล้ชิดธรรมชาติ บนทำเลศรีราชาค่ะ ซึ่งศรีราชานะคะก็เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดชลบุรีค่ะ จังหวัดทางแถบทะเลตะวันออกของอ่าวไทยค่ะ มีทั้งภูเขาแล้วก็มีทั้งทะเลนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ การเดินทางนะคะจากกรุงเทพมหานครไปศรีราชาเนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นค่ะ และทำเลศรีราชาเองนะคะ ก็เป็นทำเลที่มีศักยภาพค่ะ มีการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะคะ รวมถึงแหล่งงานด้วยค่ะ ในอนาคตนะคะทำเลศรีราชาเนี่ยจะมีรถไฟความเร็วสูงนะคะ เชื่อม สาม สนามบินไปถึงศรีราชา แล้วก็ไปถึงสนามบินอู่ตะเภาด้วยค่ะ จะทำให้ทำเลตรงนี้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ location ของเขานะคะ อยู่บนถนนวัดไร่กล้วยค่ะ ซึ่งเป็นถนนที่สามารถเดินทางสะดวกสบายค่ะ เชื่อมไปถนนไร่กล้วย หรือว่าจะไปถนนวัดวังหินก็สะดวกนะคะ จากถนนไร่กล้วยเองค่ะ สามารถเชื่อมไปถนนสุขุมวิทนะคะ จะไปชลบุรีหรือว่าไปพัทยาก็ง่ายค่ะ หรือจะเชื่อมไปถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดกรุงเทพชลบุรีนะคะ เข้ากรุงเทพก็สะดวก หรือจะไปพัทยาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และตรงนี้นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตเรียกได้ว่ามีครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สำคัญต่างๆนะคะ โรงเรียน โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้าค่ะ ทั้งโรงเรียนดาราสมุทรนะคะ โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา โรงเรียนศรีราชานะคะ ใกล้กับโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาค่ะ จะไปเดินห้างไปช้อปปิ้งนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลศรีราชา โรบินสันศรีราชา แล้วก็ใกล้กับ เจ พาร์ค ด้วยค่ะ ใช้ชีวิตสะดวกสบายแน่นอนค่ะ Midtown ศรีราชานะคะ เป็นบ้านที่พัฒนาโดยบริษัทมณีรินทร์ Property จำกัดนะคะ ออกแบบในคอนเซปต์บ้านกลางเมืองให้คุณได้ใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ มีแบบบ้านให้เลือกหลายแบบนะคะ รวมทั้งหมด สาม แบบด้วยกันค่ะ ซึ่งทั้งโครงการนะคะจะมีบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ยูนิตค่ะ เริ่มกันที่แบบ grand นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นค่ะ ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัว สอง ที่จอดรถค่ะ ราคาเริ่มต้น ห้าล้านหกแสนสองหมื่นหกพัน บาทค่ะ แบบที่สองนะคะ ชื่อแบบ Queen ค่ะ เป็นบ้านแฝดสองชั้นนะคะ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ ราคาเริ่มต้น สี่ล้านห้าหมื่น บาทค่ะ และแบบสุดท้ายค่ะ ชื่อแบบปริ้นนะคะ เป็นบ้านอิสระ สอง ชั้นค่ะ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ ราคาเริ่มต้น สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาทค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตในโครงการนี้นะคะ มีครบหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ ฟิตเนสนะคะ รวมถึงสวนสาธารณะขนาดใหญ่ แล้วก็สวนหย่อมค่ะ มีลู่วิ่ง jogging track ให้ด้วยนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ การขับรถเข้าออกสำหรับลูกบ้านนะคะ ก็จะเป็นการอ่านป้ายทะเบียนอัตโนมัติค่ะ ใครที่สนใจจองโครงการตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นค่ะ ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สอง ปีนะคะ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนอง ฟรีค่าส่วนกลางนาน สาม ปีค่ะ แล้วก็ฟรีค่ามิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าอยากจองโครงการนี้สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ